ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เปิดดวง สิบสอง ราศี ชาวราศีเมษ ดวงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอช้างเปิดดวง สิบสอง ราศี เดือนพฤษภาคม ใครดวงดีรอบด้าน การงานก้าวกระโดด เสน่ห์แรง มีโอกาสเจอคู่ หมอช้างเปิดดวงชะตาที่สุดของเดือนพฤษภาคม ราศีดวงดีรอบด้าน มาแรงสุดเรื่องโชคลาภ ราศีมีข่าวดีการเงิน ราศีการงาน อุปสรรคปัญหาคลี่คลาย ราศีถูกหลอก ถูกโกง เสียเงิน ไม่ควรเสีย เมื่อเร็วๆนี้หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ออกมาเผยดวงของ สิบสอง ราศีในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหมอช้างเปิดดวงชะตาเดือนพฤษภาคม หลังดาวพฤหัสย้าย ทั้ง สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับราศีดวงเด่นที่สุดในเดือนพฤษภาคม คือชาวราศีเมษ เด่นเรื่องของการเงิน มีช่องทาง รายได้หลากหลายช่องทาง ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว การเงินจะคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และเป็นราศีที่ยังลุ้นโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาอีกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของการทำงานก็ยังสบายใจหายห่วงได้ค่ะ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะคลี่คลาย นอกจากนี้ดวงเด่นในเรื่องของการเจรจา เน้นการขาย ติดต่อพูดคุย จะมีความสำเร็จ ส่วนความรัก ดวงดาวส่งผลดี ราบรื่น คนมีคู่ คู่จะนำโชคเรื่องการเงินที่ดีเข้ามาให้ด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ